หลังจากที่เราทำงานไปสักพัก Object ใน ไฟล์เราก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่สำคัญคือเราก็ต้องมาจัดการ Object ก่อน โดยการใช้ Layer ในการ Control ให้ Object นั้นอยู่ใน Layer ต่างๆ แล้วก็ในการแบ่ง หมวดหมู่ของงานที่เรากำลังสร้างขึ้นมา ในงานสถาปัตยกรรม Object เราแบ่งเป็นหลายประเภทใช่ไหมครับ อย่างเช่นเสา ผนัง ประตูหน้าต่าง แล้วก็พวกพื้น Hatch Pattern ต่างๆ ก็จะมี Object อยู่เยอะมาก แล้วก็ยังมี Dimension Annotation ต่างๆ อีกเยอะแยะเลย ทีนี้มาดูวิธีการใช้งาน Layer ก่อน ใน Layer นั้นเวลาเราสร้าง ไฟล์ Rhino ขึ้นมาใหม่ มันจะมี Layer ที่เป็น Layer Default แล้วก็จะมี Layer อีก 5 อันขึ้นมา ปกติใน Layer Default เนี่ย มันก็จะคล้ายกับ Layer 0 ใน AutoCAD ก็จะเป็น Layer ที่เวลาสร้างมาปุ๊บ มันจะเป็น Current Layer เวลาเราเริ่มต้นทำงานนะครับ Current Layer อยู่ที่ไหนก็คือตัวสังเกตสัญลักษณ์ติ๊กถูกตรงนี้ ปกติมันจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ อยู่ด้านหลังนะ ผมคลิกค้างที่เมาส์ซ้ายแล้วก็ลากไปวางด้านหลัง แต่ทีนี้ผมไม่ค่อยถนัด มันอยู่ข้างหลัง ผมก็ รู้สึกไม่ถนัด ผมก็เลยจะย้ายมันมาอยู่ด้านหน้านะครับ ผมก็คลิกซ้ายแล้วผมก็ลากมาอยู่ด้านหน้า ตอนนี้ Current Layer ผมอยู่ข้างหน้า อย่าสับสนกับแท็บที่เป็นสีฟ้านะครับ แท็บที่เป็นสีฟ้าคือการที่เราจะ select มันที่เราจะทำอะไรนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่า current layer อยู่ตรงไหนก็คือเรากำลังสร้าง object ขึ้นมาใน layer นั้นๆนะครับ ทีนี้มาดูนิดนึงก่อนละกัน ตอนนี้ object ทั้งหมดที่ผมสร้างที่ขึ้นมาเป็นตัวอย่างนะครับ คุณสามารถ โหลดเอาไฟล์ที่ผมทำเป็นตัวอย่างมาทดลองดูก็ได้ object ทั้งหมดนะครับจะอยู่ใน layer default แล้ววิธีการง่ายๆลอง test ดูนะครับ ถ้าผมเปลี่ยน current layer ไปอยู่ที่ layer 0 ผมคลิกที่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ให้ layer 0 เป็น current layer หลังจากนี้ถ้าผมสร้าง object อะไรขึ้นมา มันก็จะไปอยู่ใน layer 0 ถ้าผมเปลี่ยน layer มาอยู่ที่ layer ที่ 2 ถ้าผมสร้าง object อะไรขึ้นมา มันก็จะสร้างตัวเองในคุณสมบัติที่อยู่ใน layer 2 ในที่นี้ก็รวมหมายถึงสีที่แสดง ถึงตัว Object ใน Layer นั้นๆด้วย การที่เราสามารถแบ่ง Layer แล้วก็แบ่งสีเนี่ยทำให้เราสามารถเข้าใจตัวแบบเราได้ค่อนข้างง่ายขึ้น แล้วก็การ Control Object ในจำนวนมากๆเนี่ยเราสามารถเปิดปิด Layer ที่เราต้องการทำงานอยู่ เพื่อให้เหลือแค่ ชิ้นส่วนที่เราต้องการทำงาน มาทดลองสร้าง Layer ง่ายๆดูจากตัว ไฟล์ที่เราทำกัน อย่างเช่นตัว Object เวลาเราเขียนแบบในแปลนเราอาจจะมีเอาเป็นว่าผมเขียนแบบแปลนเป็นแปลนดีไซน์แล้วกันนะครับ เราก็จะมี Layer เช่น Layer เสานะครับ ผมก็จะทำง่ายๆ คือมี Layer เสา Layer ผนัง Layer ประตูหน้าต่าง แล้วก็ Layer ที่เป็น Hatch นะครับ เอาง่ายๆแค่นี้ก่อน ก็คุณจะสร้าง Layer ใหม่ขึ้นมาก็ได้ แต่ทีนี้ผมก็จะใช้ Layer ที่มันสร้างมาอยู่แล้วเนี่ย ผมคลิกเปลี่ยนชื่อเอานะครับ คลิก 2 ครั้งนะ คลิก เมื่อกี้ผมเลือกไปแล้วนะ ถ้าเกิดผมเลือกที่ Layer Default ก่อน ผมคลิก คลิกนะครับ มันก็จะเข้าไปไฮไลท์ตัวหนังสือแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนได้ เช่น Layer แรกผมต้องการให้มันเป็น Layer เสานะครับ เราสามารถใช้ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ Layer ที่2นะครับ เป็น Layer ผนัง Layer ที่3ผมให้เป็น ประตูหน้าต่าง เวลาเรา พิมพ์ชื่อเสร็จนะครับก็ enter นะครับ แล้วก็ Layer ที่4ผมให้เป็น Layer Hatch ก็ถ้าเรามี Layer มากกว่านั้นเราก็สามารถสร้างไปได้เรื่อยๆนะครับ ทีนี้ Layer ที่ส่วนเกินนะครับ เราสามารถลบทิ้งได้โดยการเลือกมันแล้วเราก็สามารถกด X ตรงนี้ได้ หรือว่ากดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ด ถ้าเราต้องการสร้าง Layer ใหม่ขึ้นมาให้เราคลิกสร้าง new layer ขึ้นมา สังเกตอย่างหนึ่งนะครับ พอมันสร้าง Layer ใหม่ปุ๊บ มันก็จะสร้างชื่อขึ้นมาก่อนว่า Layer 01 เราสามารถพิมพ์ชื่อได้เลยนะครับ อย่างเช่น Layer สมมติ ป2 หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ คุณสามารถเลือกได้เลย แล้วก็เลือกไปแล้วก็ กดลบไปนะครับ ผมกด delete ก่อน ก็ดีของ Layer ใน Rhino อย่างหนึ่งที่ดีกว่าใน AutoCAD คือใน Layer ของ Rhino เนี่ยเราสามารถสร้าง Layer ซ้อนใน Layer ได้นะครับ อย่างเช่น ถ้าเราทำงานไปเรื่อยๆ เรามีแปลนที่เป็นชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 หรือว่าแม้แต่เราสร้างโมเดล Object ที่เป็น 3 มิติ มันก็จะซ้อนกันหลาย ๆ ชั้น เราสามารถแยก Layer โดยการอ้างอิงโดยแต่ละชั้นได้เช่นกัน อย่างเช่น สมมติผมต้องการสร้าง Layer ใหม่ขึ้นมาอันหนึ่ง ซึ่ง Layer เนี่ยเป็น Layer สลับชั้นที่ 1 นะครับ สมมตินะครับ ชั้นนี้เป็นชั้นที่ 1 แล้วก็ผมต้องการให้ เสา ผนังแล้วก็ประตูหน้าต่างทั้งหมดเนี่ยผมสามารถเลือกนะครับ ผมสามารถเลือกเสาแล้วก็ผมสามารถคลิกซ้ายค้างไว้นะครับ แล้วก็ดึงมันมาอยู่ใน Layer นี้ได้เลย มันก็จะมาอยู่ใน sub layer ของ Layer ที่ 1 แบบนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้หลายๆ Layer พร้อมกันนะครับ โดยการกด Shift เลือกอันบนสุด เลือกอันบนสุด กด Shift เลือกอันล่างสุดนะครับ มันจะเลือกทั้งหมด ถ้าเรากด Ctrl นะครับ อันนี้ไม่เอาได้ อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอา ไม่เอาได้นะครับ Ctrl ก็คือการ เลือกสมมติผมต้องการ Layer นี้กับ Layer ข้างล่าง ผมกด Ctrl นะครับ คลิก แล้วก็คลิกที่ Hatch นะครับ แต่ถ้าผมกด Shift นะครับ ผมเลือก Layer Wall แล้วผมกด Shift มันก็จะเลือกทั้งหมด แล้วเราสามารถ deselect ได้นะครับ กด Ctrl อันนี้ไม่เอานะครับ ทีนี้ถ้าผมต้องการทั้งหมดผมก็กด Shift ถูกไหมครับ ผมเลือก Layer ที่ 1 ก่อน แล้วก็ผมกด Shift ที่คีย์บอร์ด แล้วก็ กด Shift ค้างไว้นะ แล้วก็คลิกซ้ายที่ Layer ข้างล่างสุด คลิก แล้วผมก็ดึงมันเข้ามาอยู่ใน Layer floor นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้มันสะดวกมาก เราก็จะสามารถ organize ได้ ถ้ายิ่งเรามี Layer เยอะๆนะครับ มี Object เยอะๆ เราสามารถย่อ Layer เข้าไปให้เป็นกลุ่มเล็กๆ ได้ทำให้เราทำงานได้สะดวกขึ้น แล้วถ้าเราอยากให้มันเอาออกมาข้างนอก เราก็เลือกมันทั้งหมดครับ แล้วก็ดึงออกมาได้เลย ผมดึงไว้ตรงนี้นะ ผมดึงออกมาข้างนอก โอเคนะครับ ก็เป็นไอเดียเป็นแนวความคิดของการใช้ Layer นะครับ อย่าลืมนะครับ Layer ก็จะมีการสร้าง Layer ตัวหลัก แล้วก็สร้าง new sub layer สมมติผมสร้าง Layer นะครับ ถ้าผมเลือก Layer ตัวนี้นะ แล้วผมสร้าง new layer มันจะสร้าง Layer ในระดับเดียวกันนะครับ ในระดับเดียวกัน แต่ถ้าผมเลือก Layer นี้ แล้วผมคลิก new sub layer มันจะสร้าง Layer sub เข้าไปข้างในให้เลย โดยที่เราไม่ต้องย้ายมันเข้าไปนะครับ แล้วถ้าผมเลือก Layer ที่ sub ตรงนี้อยู่นะครับ แล้วผมเลือก new layer มันจะสร้าง Layer ในระนาบเดียวกันกับ Layer ตรงนี้ แล้วถ้าผมเลือก Layer ตรงนี้อยู่นะครับ ใน sub layer ผมสร้าง new sub layer ขึ้นมา มันจะเข้าลึกเข้าไปอีกนะครับ คุณจะเห็นว่าข้อดีของมันนะ เราสามารถสร้าง Layer ซ้อน Layer ซ้อนเข้าไปได้อีกนะครับ คุณก็สามารถ organize ได้ เช่น ถ้าเรามีอาคารหลายๆหลายๆอาคารใช่ไหมครับ เช่นอาคาร A อาคาร B เนาะ แล้วก็มีชั้น 1 2 3 อาคาร B ก็ 1 2 3 เราสามารถแยก grouping มันได้โดยการที่แยกเป็น sub layer ซ้อนลงไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ ผมลบทิ้งไปก่อนนะครับ ทีนี้เวลาเราลบทิ้งถ้าในตัว layer มันมี Object อยู่ มันจะเตือนเรานะครับว่าเราจะลบทิ้งไหม หรือว่าเราจะย้าย Object ที่เรากำลังจะลบ Layer ตัวนั้นไปอยู่ที่ Layer default นะครับ อันนี้ตอนนี้มันไม่มีอะไรนะครับ เราสามารถลบได้เลย ทีนี้เมื่อเราเข้าใจ Layer คร่าวๆแล้วนะครับ เราก็มาลองดูว่า เวลาเราเริ่มต้นทำงานเนี่ยบางครั้งนะครับ ผมก็ไม่ได้สนใจการ สร้าง Layer เนาะเราก็สามารถออกแบบแล้วก็คิดในการทำงานอยู่ใน Layer เดียวก็ได้ แล้วเราค่อยมาย้ายมันทีหลัง หรือว่าแม้แต่เวลาเราทำงานแล้วเราเขียนแบบ ผิด Layer อยู่นะครับแล้วก็ย้าย Object ให้มันถูกต้องตาม Layer ก็ได้ เรามาทดลองดูนะครับ ตอนนี้สมมติว่าผมสร้าง Layer ที่ผมต้องการทำงานไว้แล้วเรียบร้อย แล้วผมก็ต้องการย้าย Object ที่ผมมีอยู่ในทั้งหมดในหน้าจอเนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับ เราอยากรู้ว่า Object นั้นอยู่ใน Layer ไหนนะครับ ให้เราลอง select ดูเช่นผม select ที่เส้นตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นว่าตรงนี้มันจะบอกว่า Layer default นะครับ ตอนนี้ current layer ก็อยู่ที่ Layer default ด้วยเช่นกัน มาทดลองดูนะ สมมติว่าผมต้องการย้าย ตัว Object ชิ้นนี้ ซึ่งผมเขียนว่าคิดว่ามันเป็นเสานะครับ แล้วผมก็ย้ายมันมาที่ Layer column ตรงนี้ใช่ไหมครับ มีวิธีการย้าย Object อยู่ 3 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือให้เราเลือก select object นั้น แล้วเรามาคลิกขวาที่ในแท็บของ Layer ที่เราต้องการย้ายคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก Change Object Layer คลิกที่ว่าง Deselect จะเห็นว่า Layer ตัวนี้นะครับ Object ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนมาอยู่ใน Layer Column เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ถ้าเราปิด Layer นี้นะครับ คุณจะเห็นว่ามันก็จะปิดเส้นตัวนั้นไปด้วย Object ทั้งหมดที่อยู่ใน Layer นั้นก็จะถูกปิด วิธีที่2นะครับก็คือสมมติว่าผมจะเลือกเสานี้เช่นกันนะครับ แล้วผมก็มาเปลี่ยนแทนที่ผมจะเลือกจากตรงนี้นะครับ ผมสามารถเลือกจากตรงนี้ได้ คลิกซ้ายจาก Layer Default ผมต้องการให้มาอยู่ใน Layer Column คลิกที่ว่างๆ มันก็จะเปลี่ยนได้เช่นกัน วิธีที่ 3 นะครับ ผมก็เลือกเสานี้ มาที่ Property ครับ เปิด Property ขึ้นมา ทีนี้ถ้าใครไม่ได้แยก Property tab ตรงนี้นะครับ มันก็จะซ้อนอยู่ข้างบนนะครับ เปลี่ยนมาที่ tab Property สังเกตตรงนี้นะครับ เวลาเราเลือกแล้วมันจะบอกว่า Property ตรงนั้นวัตถุที่เราเลือกมันเป็นอะไรอยู่ อย่างตอนนี้มันจะบอกว่ามันเป็น curve close curve แล้วก็อยู่ใน Layer default ตรงนี้ไงนะครับ เราก็จะเปลี่ยนจาก Layer default ให้มาเป็น Layer column คลิกที่ว่างๆ มี 3 วิธีนะครับ เปลี่ยนจากตรงนี้คลิกขวา Change Object Layer แล้วก็เปลี่ยนจากข้างล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือใน Property ทีนี้ผมจะเปลี่ยนเสาแบบเร็วๆ ผมก็จะเลือก Object ผมกด Shift แล้วก็กด Shift นะครับ โอเค เลือกหมดแล้วนะ ตอนนี้ผมก็คลิกขวาแล้วกัน แล้วก็ Change Object Layer ทั้งหมดก็จะมาอยู่ใน Layer เสาละ เอาทำแบบเร็วๆแล้วกันนะครับ ถัดมาเอาเป็นประตูหน้าต่าง โอเค ประตูหน้าต่างผมทำไว้แล้วนะครับ ผมก็สามารถเลือกแบบนี้ได้เลยง่ายๆเร็วๆนะครับ ประตูหน้าต่างผมย้ายทีเดียว ย้ายทีเดียวนะครับ ประตูหน้าต่าง ผมก็คลิกเลือกแบบ Windows แบบนี้ แล้วก็ Change of ตอนนี้ผมลองวิธีที่ 2 คลิกตรงนี้ แล้วก็เลือกย้ายมาประตูหน้าต่าง มันก็จะเปลี่ยนตรงนี้มีอันนี้อีกอันหนึ่งครับ ประตูหน้าต่าง โอเคนะครับ แล้วมา hatch ก่อนแล้วกันนะครับ hatch เพราะว่าตัวผนังเนี่ยคือ hatch มันนะครับผมเปิด gumball นิดนึงจะได้ move มันออกให้เห็นดูเงี้ยคือ hatch มันนะครับถูกสร้างแล้วเส้นตรงนี้มันซ้อนกันอยู่ วิธีเลือกบางทีเราต้องการเลือกเนี่ยมันเลือกยาก เราอาจจะเลือก hatch ไปก่อน แล้วก็ปิด layer นั้นไป แล้วก็มาเลือก layer wall อีกรอบนึงนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นผนัง นี้เวลาเราเลือกนะครับ สังเกตอย่างหนึ่งนะ ถ้าผมซูมประมาณนี้นะ แล้วผมเลือกนะครับ Object มันซ้อนกันอยู่นะครับ ตรงนั้นมันจะมี Object 2 ชิ้นใกล้กันอยู่ ก็คือเส้น curve ที่เราจะย้ายไป Layer wall กับ hatch อีกอันหนึ่งนะครับ เราเลือกจากนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราซูมเข้าไปใกล้นิดนึงนะ แล้วเรากด Shift นะครับ เราก็จะสามารถเลือก hash ได้โดยที่มันไม่ซ้อนกันนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราซูมใกล้ไกลแค่ไหนนะครับ Rhino มันก็จะมีความแม่นยำมากขึ้น ถ้าเราซูมเข้ามาใกล้ขึ้น เราก็สามารถมาเลือกตรงนี้ได้ สังเกตอีกทีนะถ้าผมซูมออก แล้วผมกด Shift อยู่นะครับ กด Shift ปุ๊บ มันก็จะถามว่าจะเลือกอะไรนะครับ มันเลือกไม่ถูกเนาะ เพราะว่ามันอยู่ไกลอยู่นะครับ Object ตัวนั้นมันเล็ก ผมว่าผมจะเลือก hash นะครับ โอเค อันนี้วิธีหนึ่งนะครับ แล้วผมก็เปลี่ยนจาก Layer นี้มา Layer hash คลิกขวา Change Object Layer โอเค ทีนี้ hash ที่เหลือนะครับ มาทดลองย้ายอีกแบบหนึ่งวิธีการ select นะครับ ทีนี้ถ้าเรา select แบบนี้มันจะใช้เวลาในการ select นานเนาะ เราสามารถ select hash ทั้งหมดได้นะครับมาดูตรงนี้ครับ คลิกตรงนี้นะครับ ก็คือในหมวดของ selection ตรงนี้ เราสามารถคลิกขยายออกมา แล้วก็ให้เราเลือกตรงนี้ครับ select hash พิมพ์เอาก็ได้นะครับ select แล้วมันจะขึ้น hash อย่างเช่นถ้าผมพิมพ์นะครับ sel ปุ๊บ ข้างบนนะสังเกตนะครับ มันจะคือคำสั่ง command ว่า select all แล้วก็เราก็มาดูว่า select hash ตรงนี้ ได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะเลือก object ทั้งหมดที่เป็น hash ในหน้าจอของเราอ่ะทีนี้ผมเลือกวิธีที่ 2 อีกอันหนึ่งก็คือเลือกด้วยการคลิกที่ไอคอน select hash มันก็จะเลือก object ทั้งหมดที่เป็น hash นะครับ รอบนี้ผมมาลองเปลี่ยนจาก property ดูนะครับใน property เนี่ย ถ้า hash มันเลือกนะครับ มันจะเปิด property hash มา เราสามารถเปลี่ยน line hash ได้นะครับ แต่ตรง hash นี่ไปดูในหัวข้อที่พูดเรื่อง hash อีกทีแล้วกันนะครับ ตอนนี้เรามาเปลี่ยน layer พูดเรื่อง layer ตรงนี้แท็บหน้าสุดนะครับ ก็เปลี่ยนจาก layer ตัวนี้นะครับ ตรงนี้มันบอกว่าเป็น valley ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันมี layer มากกว่า 1 อันเลือก เพราะฉะนั้นมันจะบอกว่ามีหลาย layer ที่ถูกเลือกอยู่ โอเค แล้วก็คลิกตรงนี้ขยายขึ้นมาแล้วเราก็ย้าย layer มาเป็น layer hash คลิกที่ว่างๆ ทั้งหมดก็จะอยู่ใน layer hash แล้วนะครับทีนี้เพื่อให้เราง่ายในการเลือกผนัง ผมก็จะปิด layer hash ไปใช่ไหมง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ผมปิดเสาไปด้วยเลย จะได้เลือกง่าย ปิดประตูด้วย ผมก็จะง่ายละผมก็สามารถคลิกเลือกทั้งหมดตัวนี้นะครับ แล้วก็ change object layer มา layer ผนัง แล้วตรงนี้เป็น layer อีกอันหนึ่งผมเป็น layer floor แล้วกันนะครับ จริงๆ มันมองเห็นเป็นรูปด้านนะครับ เป็นตรงนั้นเป็น terrace ใช่ไหมผมก็เป็น layer floor เป็นพื้นนะครับ ผมก็ย้ายมันมาอยู่ layer นี้ change object layer ทีนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้ ผมเปิดทุกอย่างกลับมาก่อนนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ใน layer ที่เราต้องการละ เพียงแต่ว่าเวลาเราทำงานแล้วสีที่เราใช้งานเนี่ยเราอาจจะไม่ชอบ เพราะบางครั้งเวลาเราทำงานเนี่ยมันจะต่างกับ AutoCAD นะครับ AutoCAD มันจะพื้นสีดำใช่ไหมครับ เวลาเราทำงานด้วยสีสีเนี่ยทำให้เราทำงานแล้วเห็นสีสีค่อนข้างชัด แต่ว่าใน Rhino Base เนี่ยผมแนะนำว่าให้เราใช้เส้นสีดำเป็นตัวหลัก ก็คือพวกเสาผนังอะไรเงี้ยนะครับ ประตูหน้าต่างอาจจะเป็นสีหนึ่งได้ที่แยกออกไปให้เห็นชัดขึ้นนะครับ เอามาลองแก้สีที่ผมชอบแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณชอบแบบไหนก็ลองดูนะครับ แต่ที่ผมทำปกตินะครับ ผมก็เอาให้เสาเป็นสีดำนะครับ วิธีการแก้สีของ layer ก็คือคลิกตัวนี้นะครับ สีตรงสี่เหลี่ยมตัวนี้ ผมต้องการให้เสาเนี่ยเป็นสีดำผมก็เลือกสีดำโอเค ผมต้องการให้ผนังจากสีน้ำเงินนะครับ ไม่ใช่อันนี้ประตูหน้าต่างนะประตูหน้าต่างสีน้ำเงินไปก่อน ผนังจากสีม่วงนะครับ ตรงนี้สีม่วงนะครับ สีม่วงให้กลายเป็นสีดำเส้นหลัก แล้วก็สีไอตัว hatch เนี่ยสีเขียวมันไม่สวยนะครับ มันดูเป็นเหมือน landscape หรืออะไรใช่ไหมครับ ผมต้องการให้ hatch เป็นสีเทาอ่อนๆแล้วกัน เทาเข้มเทาเข้มหน่อยหนึ่งแล้วกันเทาเข้มนะครับ โอเค แล้วทีนี้เราจะเห็นแบบได้ชัดขึ้นใช่ไหมครับ ตัวหลักนี่จะเป็นเส้นสีดำนะครับ บนพื้นเทาอ่อนๆ แล้วก็ ตัว ของประตูเป็นสีน้ำเงินประตูผมขอเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกัน ผมไม่ชอบสีประมาณนี้นะครับ ก็จะดู modern ขึ้นมาหน่อยเรียบๆขึ้นมานิดนะครับ ส่วนอันที่เป็นเห็นเป็นเส้น พื้นนะครับ มันจะเห็นเวลาเราปริ้นมาเนี่ย เวลาเรา control มันก็คงเป็นเส้นที่บางที่สุดนะครับ ไม่ใช่บางที่สุด เป็นเส้นที่บางกว่าเส้นผนังนะครับ ผมก็อาจจะเปลี่ยนสีจากสีดำเป็นสีเทาเข้ม นะครับ โอเค มันก็ยังมองเห็นอยู่นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นเทาเข้มกว่า ทีนี้สีเทานะครับ เฉดมันมีมากกว่าที่เราเห็นด้านบนนะครับ ถ้าเราเลื่อนไปข้างล่าง คุณก็จะสามารถเลือกเฉดสีเทาจากตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าสีอื่นๆ ตรงนี้ตามชอบนะครับ แล้วก็สามารถผสมสีเองได้ แล้วก็ add สีเพิ่มเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้ผมเอา อย่างนี้ก่อน เพราะผมต้องการสีที่เรียบๆง่ายๆ แล้วก็ไม่ต้องการสีที่เยอะๆนะครับ แต่ถ้าใครอยากให้สีชัดเจนในการแยก layer ชัดเจนเวลาเขียนแบบจะได้ไม่งงเนี่ยก็เราควรจะ เปลี่ยนสีก่อนก็ได้แล้วค่อยมาแก้ระหว่างทำงานแล้วก็ใช้สีที่ สีสันไปก่อน แล้วก็พอเราทำงานเสร็จแล้วก็ปรับมาสีที่มันดู มินิมอลขึ้นนะครับ ก็จะแบบก็จะดูน่าทำงานมากขึ้น เราเข้าใจหลักๆแล้วนะครับในการสร้างแล้วก็ modify layer และการ change object ไปอยู่ใน layer ต่างๆ ทีนี้ layer มีความสำคัญยังไง นอกจาก layer ผมดึงออกมานะครับ ดึงขยายตรงนี้ออกมา นอกจาก layer นะครับในการ control เปิดปิด layer ต่างๆแล้ว นะครับ ถ้าผมเปลี่ยน current layer เป็นสมมติผมเปลี่ยนเป็น current layer เป็น layer ผนังนะครับ แล้วผมจะไม่สามารถปิดได้นะครับ ถ้า layer ไหนเป็น current layer อยู่ เราไม่สามารถที่จะ hide มันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อที่มันจะล็อกไว้ว่า current layer นั้นมันจะไม่ปิดนะครับ แล้วมาทดลองสร้างดูนะครับ อย่างเช่นสมมติผมเปลี่ยน current layer มาที่ layer ประตูหน้าต่าง หลังจากนี้ object ต่างๆ ที่ผมสร้างนะครับ มันก็จะอยู่ใน layer ประตูหน้าต่าง ผมเปลี่ยนตัวเองมาอยู่ใน layer wall นะครับ หลังจากนี้ทุกอย่างที่ผมสร้างก็จะอยู่ใน layer wall เราจะ เปลี่ยน current layer แล้วสร้างเลยก็ได้ หรือว่าจะมาเปลี่ยนทีหลังก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ ความสะดวกในการทำงานนะครับ ผมลบตรงนี้ไปก่อน สิ่งที่สำคัญอีกใน Layer ที่ Control นะครับ ก็มาลองดูก่อนนะครับว่ามันจะมี Material ก็คือเวลาเราต้อง render Object ออกไป อย่างเช่น ผนังเป็นคอนกรีต พื้นเป็นกระเบื้องอะไรต่างๆ ก็จะมี Material ตรงนี้ ตรง Material นี่ข้ามไปก่อนนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้คือเรื่องของ Line Type นะครับ ตอนนี้มันจะเป็นทั้งหมดจะเป็น Continuous ก็คือเส้นต่อเนื่อง ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนเส้น Line Type ได้ เดี๋ยวตรง Line Type กับการปริ้นน้ำหนักเส้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะพูดละเอียดอีกทีหนึ่งในตอนที่เราจะพูดถึงเรื่องของ Line Type กับการปริ้นนะครับ ตอนนี้อธิบายคร่าวๆก่อนว่ามันมีอะไรที่เราจะต้องเข้าใจบ้างนะครับ อีกอันนึงคือตรงแท็บตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันคือ Print Color นะครับ แยกกันนะครับ ตอนนี้สีเวลาเราเปลี่ยนตัวนี้นี่คือการ control หลัก สีใน layer มันจะตรงกับสีของการปริ้นนะครับ แต่เราสามารถเปลี่ยนได้ถูกไหมครับ เพราะว่าบางครั้งหรือหลาย ๆ ครั้งเวลาเราปริ้นเราต้องการให้เส้นที่ปริ้นออกไปนั้นเป็นสีดำ เราก็อาจจะมีตัวหนังสือเป็นสีแดงหรือสีน้ำเงินอะไรเงี้ยสามารถ control จากตรงนี้ได้ ตัวนี้คือสีที่เราจะปริ้นออกไป แล้วก็ตรงนี้อีกอันหนึ่งคือน้ำหนักเส้นนะครับ ก็คือน้ำหนักเส้นตรงนี้คือน้ำหนักเส้นที่เราจะปริ้นไปตั้งแต่ 0.1 0.2 0.3 0.5 ก็คือน้ำหนักการค่าปริ้นของเส้น วิธีการ control ก็จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้เราจะมาทำความเข้าใจทีตอนเวลาเราพูดถึงเรื่องของการปริ้นออกไปอีกรอบหนึ่ง